สวัสดีครับ อยู่กับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการเล่นกีตาร์ลายพิณนะครับ ในลายแห่แบบที่หนึ่งนะครับ คีย์ G minor นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับผมสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่หนึ่งนะครับผมก็อยากให้ไปดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปวิดีโอนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
โอเคนะครับผม แล้วก็มาเริ่มแกะวรรคที่ สิบเจ็ด ถึงวรรคที่ สิบแปด เลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ อ่ะนะครับ จะเห็นว่าผมจะใส่เป็น เลขตัวนี้นะครับ อย่าง สาม สาม ไอ คืออะไรนะครับ สาม ไอ คือ เลขสามข้างหน้านะครับ คือบอกว่าสายไหนนะครับ อันนี้คือสายสาม ไอ คือ ไอ จะแทน นิ้วชี้นะครับผม ย่อมาจาก index finger นะครับ เป็น index finger นะครับ หรือว่าเป็นนิ้วชี้ก็แล้วกันนะครับ นิ้วชี้ นะครับ อันนี้คือนิ้วชี้ สาม ไอ นะครับ ก็คือใช้นิ้วชี้กดนะครับ ส่วนเฟสที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือ จะเป็นตัวโดนะครับ ตัวโดตรงนี้เฟสที่สามนะครับ ก็คือ สาม ไอ ตรงนี้ นะครับ ส่วนสามแล้วก็ศูนย์นะครับ สาม ศูนย์ หรือว่า สาม โอ นะครับ สาม โอ ก็คือ สาม สาม ก็คือสายสามนะครับ O คือ open นะครับ ก็คือสายเปิดนะครับ สายเปิดสายสามนะครับผม ก็คือจะเล่นแบบนี้นะครับ ในตรงนี้ ตื้นนะครับ เล่นยังไงนะครับ ก็คือแบบนี้ นะครับ นะครับ อาจจะดีดช้าดีดเร็วก็ได้นะครับ ตื้น ค่อยๆปล่อยก็ได้ นะครับ อันนี้ต้องใช้ความชำนาญนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเวลาให้เราฝึกแล้วไม่โดนสายอื่นนะครับ นะครับ ตื้นนะครับ ตื้นแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือตัวแรกนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ก็คือ อ่ะ ตัวมีนะครับ ตัวนี้ สอง คือสายสองนะครับ สอง คือสายสอง I คือนิ้วชี้เหมือนเดิมครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปตัวซอนนะครับ ตัวซอนคือ ตัวซอนนะครับ สายสองเหมือนกัน ใช้นิ้ว P นะครับ P ย่อมาจาก Pinky นะครับ หรือว่านิ้วก้อยนะครับ P แทนนิ้วก้อยนะครับผม นิ้วก้อยคือนิ้วนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ P ส่วนตัวมีสีแดงนะครับ อันนี้ก็คือเราจะกดทาบแบบนี้นะครับ มีสีแดงกดทาบแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมลองเล่นช่องนี้ให้ดูนะครับผม มีซอนมีนะครับ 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 มีนิ้วชี้ นะครับ ตัวซอนดีดขึ้นนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ มีซอนมีนะครับ นะครับ ส่วนตัวลานะครับ ในในส่วนของตัวลานี้นะครับ เราก็กดทาบไว้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ กดทาบไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตัวเลก็ค่อยใช้นิ้วกลางนะครับ อันนี้ผมให้ใช้นิ้วกลางครับ นี่คือ M M คือ มีเดียมนะครับ นิ้วกลางนะครับผม ครับ มีซอนมีลามีซอนเลนะครับ เล่นต่อกัน มีซอนมีลามีซอนเร นะครับผม โอเค แบบนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ มีเรโดนะครับ ตัวเรนะครับ อันนี้ตัวมี ตัวมีก็เป็นตัวเดิมนะครับ ส่วนตัวเรคือตัวนี้นะครับ ก็ใช้นิ้ว นิ้วกลางเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวเรขีดทับก็คือไม่ดีดนะครับ ส่วนโดก็ใช้นิ้ว นิ้วชี้เหมือนเดิมนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ มีตบโดนะครับ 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 แบบนี้ มีตบโดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองทวนไปทีละตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวแรกนะครับ โดลานะครับ นะครับ แล้วก็ตามด้วย นะครับ มีซอนมีลามีซอนเลมีเลโด นะครับ แล้วทีนี้ก็ จำมาเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับจำมาตัวนี้ด้วยนะครับ ตึ้นในวรรคที่สิบเก้าด้วยนะครับ มีซอนมีลามีซอนเลมีเลโดตึนนะครับ อ่ะเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับวรรคที่สิบเจ็ด ตื่นนะครับ มีซอนมีลามีซอนเลมีเลโดตื่น นะครับผม โอเค เดี๋ยวทีนี้เราลองเล่นใส่จังหวะนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม จังหวะหกสิบนะครับ อ่ะนะครับ ลองไปพร้อมกันนะครับ อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตื่น มีซอนมีลามีซอนเลมีเลโดตื่น นะครับผม อีกครั้งหนึ่งครับ อ่านะครับ เดี๋ยวผมใส่ reverb ให้กีตาร์ด้วยนะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปพร้อมกัน ตื่น นะครับ ส่วนการฝึกเราอาจจะฝึกใส่จังหวะหกสิบ ให้คล่องๆก่อนทีละท่อนนะครับผม อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่ง ครับ นะครับผมอ่า พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ค่อยเพิ่มความเร็วจังหวะขึ้นนะครับผม ก็เป็นแปดสิบอาจจะผมแนะนำให้เริ่มฝึกขึ้นทีละห้านะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองข้ามไปแปดสิบเลยนะครับเพื่อจะไม่ได้เสียเวลานะครับอันนี้เราค่อยไปฝึกเองนะครับ อาจจะหกสิบ หกสิบห้าค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับ อ่ะอันนี้ความเร็วแปดสิบนะครับเราก็เล่นวรรคที่สิบ สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ อ่ะอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าโอเคนะครับผมต่อไปนะครับวรรคที่สิบเก้านะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ มีซอนมีลามีซอนเรอันนี้จะเหมือนตัวเดิมที่เราเคยผ่านมานะครับ นะครับแต่ว่าตัวช่องนี้นะครับลาเลโดนะครับลาเลโดจะเปลี่ยนมาครับลาตบโดนะครับลาตบโด นะครับลาตบโดนะครับ นะครับมีซอนมีลามีซอนเลลาตบโดแบบนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง อ่าลาตบโดนะครับอีกครั้งหนึ่ง ครับลาตบโดนะครับลาก็สายปล่อยสายเปิดนะครับลาสายเปิด เลไม่ดีดก็คือตบลงไปนะครับโดก็นิ้วชี้ไป นะครับ อ่าโอเคนะครับ แบบนี้นะครับโอเคเราก็ตะลุยใส่จังหวะนะครับวรรคที่สิบเจ็ดนะครับถึงวรรคที่สิบเก้านะครับถึงตรงนี้นะครับ อ่ะจังหวะ ช้าๆก่อนนะครับอ่ะหกสิบก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะ อ่าอีกครั้งหนึ่งครับ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่าขออีกรอบหนึ่งนะครับ เยี่ยมมากครับผมโอเค นี้ลองขยับขึ้นนะครับเป็น แปดสิบนะครับผมแปดสิบ อ่านะครับผม อ่าอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม อ่าโอเคนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับเราก็มาแกะในวรรคที่ ยี่สิบ นะครับผม อ่ะตรงนี้นะครับตรงนี้ ยี่สิบ นะครับโดลาเลนะครับเป็นโดตัวเดิมแล้วก็เลตัวเดิมนะครับ นะครับผมอ่ะทีแรกโดลาเลตามด้วยซอนมีนะครับซอนซอนซอนมีลามีซอนเลนะครับซอนมีลามีซอนเล นะครับเลสีแดงนะครับเล่นยังไงครับเลผ่านสายไปครับเล ให้มันผ่านสายสองไปครับเลมีโดเลมีนะครับ ลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับผม อ่า ตัวโน้ตที่ อ่ะ อันนี้คือดีดลงนะครับตัวโน้ตที่ขีดเส้นใต้นะครับอันนี้ดีดขึ้นอันนี้ก็ดีดลงนะครับอันนี้ดีดลงสีแดงคือดีดผ่านสองเส้นนะครับผมอ่ะก็ดีดลงเหมือนกันนะครับดีดลงแต่ว่าผ่านสองเส้นนะครับอันนี้ดีดขึ้นอันนี้ดีดลงอันนี้ดีดขึ้นอันนี้ดีดลงนะครับแล้วก็ผ่านสองเส้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ดีดขึ้นอันนี้ก็ดีดลงอันนี้ก็ดีดขึ้นอันนี้ก็ดีดลงนะครับผมแบบนี้เลย โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ดูใหม่นะครับโดลาเล่นะครับ โดลาเลตามด้วยซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมีนะครับ ช้าๆโดลาเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมีนะครับโอเคเรามาฝึกความคล่องโดยการใส่จังหวะไปพร้อมกันนะครับหกสิบ นะครับ ท่อนท่อนแบบนี้นะครับเราสามารถที่จะเล่นวนได้นะครับ เล่นวนยังไงครับสามารถเล่น ซ้ำๆหลายๆรอบได้นะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไป โดลาเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมีโดลาเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมีโดลาเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมีนะครับเราก็ฝึกแบบนี้ให้คล่องนะครับผมทีนี้ก็เพิ่มความเร็วขึ้นนะครับอ่ะลองไปสัก แปดสิบดูนะครับผม โดลาเลซอนมีลามีซอนเลมีโดเลมีโดลาเลซอนมีลามีซอนเลมีโด อ่านะครับผม โอเคนะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับก็ ผมจะพาทบทวนนะครับ อ่ะทบทวนตั้งแต่วรรคที่สิบเจ็ดเลยนะครับถึงวรรคที่ยี่สิบนะครับ อ่ะ เริ่มจากหกสิบก่อนนะครับความเร็วหกสิบก่อน อ่านะครับหกสิบก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ไปนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตื่น มีซอนมีลามีซอนเลมีตบโดตื่น อ่าขออีกรอบหนึ่งนะครับผมไปพร้อมกัน ตื่น มีซอนมีลามีซอนเลมีตบโดตื่น อ่าโอเคนะครับ พอเราหกสิบได้แล้วนะครับแล้วก็ ไปสักแปดสิบดูนะครับแปดสิบ อ่าพร้อมกันนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตื่น โอเคนะครับผมก็ อาจจะไปฝึกเองแบบนี้นะครับให้คล่องๆก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปท่อนต่อไปนะครับคือวิธีการฝึกนะครับเราฝึกแต่ละท่อนให้คล่องก่อนนะครับแล้วค่อยไปท่อนต่อไปนะครับถ้ายังไม่คล่องอย่าเพิ่งไปนะครับผมหยุดไว้ก่อนฝึกให้คล่องก่อนนะครับแล้วค่อยต่อไปนะครับนะ เรามาต่อวรรคที่ยี่สิบเอ็ดเลยนะครับ วรรคที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็เป็น นะครับลามีก็ลาสายปล่อยนะครับแล้วก็มี นะครับลามีโดเรมีลามีซอนเลโดลาโดนะครับลามีก็ลงลงโดเรมีลามีซอนเลนะครับอันนี้ก็สูตรเดิมครับโดเรมีลามีซอนเลทีนี้โดลาโดก็โดนิ้วชี้เหมือนเดิม นะครับเห็นว่านิ้วกดเหมือนเดิมเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับลามีโดเรมีลามีซอนเลโดลาโดขออีกครั้งหนึ่งครับ โอเคนะครับ น่าจะได้นะครับผมโอเคเราก็ใส่จังหวะหกสิบนะครับอันนี้เราเล่นวนๆนะครับวนๆไปนะครับ อ่ามานะครับผม สองสามสี่ไป ลามีโดเรมีลามีซอนเล โดลาโดลามีโดเรมีลามีซอนเลโดลาโดเดี๋ยวพักนิดหนึ่งก็ได้ครับอ่าเตรียมตัวไปนะครับ ไป ลามีโดเรมีลามีซอนเลโดลาโด อ่าขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป ลามีโดเรมีลามีซอนเลโดลาโด โอเคนะครับผมอ่ะ ลองเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับอ่ะ แปดสิบนะครับผม ไปนะครับผม ลามีโดเรมีลามีซอนเลโดลาโดอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป อ่าขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป โอเคนะครับผมอ่า ต่อไปนะครับก็ทบทวนเหมือนเดิมนะครับ ทบทวนเหมือนเดิมในวรรคที่ สิบเจ็ดนะครับถึงวรรคที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผมตรงนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับเผื่อคนไหนลืมนะครับ <laughs> นะครับอ่ะหกสิบก่อนก็แล้วกันนะครับหกสิบก่อน อ่า โอเคนะครับผม ผมให้จังหวะนะครับ ให้สัญญาณขึ้นนะครับ อืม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 หนึ่ง สอง สามไป อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตื่น มีซอนมีลามีซอนเลมีตบโดตื่น ลามีโดเรมีลามีซอนเลโดลาโด ขออีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ แปดสิบนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ไปนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมก็เราก็ไปฝึกให้คล่องนะครับผมโอเคฝึกให้คล่องนะครับ แล้วค่อยมาต่อในวรรคต่อไปนะครับวรรคนี้นะครับ ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับยี่สิบนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็ทวนทวนมาเลยนะครับ ทวนมาเลยสิบเก้านะครับ ถึงยี่สิบสองนะครับสิบเก้าถึงยี่สิบสองนะครับอ่ะ ทวนใส่จังหวะพร้อมกันนะครับ เอาหกสิบก่อนก็แล้วกันนะครับหกสิบก่อน นะครับ พร้อมนะครับ อ่าได้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับอ่ะ ลองเก้าสิบดูนะครับทีนี้ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมอ่ะเพิ่มเติมนะครับเราอาจจะเป็น พอพอเราเล่นไปนะครับมันอาจจะอาจจะมันอาจจะรวบไปก็ได้นะครับอาจจะตื้อดื้อ มันอาจจะเป็นแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับผมเราจะไม่ไม่ต้องให้มันชัดมากทุกตัวก็ได้นะครับอาจจะให้มันรวบๆไปก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้ครับ อย่างตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาดูวรรคที่ ยี่สิบสาม นะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามนะครับยังไงนะครับตรงนี้ นะครับเป็นท่อนไอลงลูกน้อยนะครับ ลามีโดเรมีนะครับลามีโดเรมีซอนมีตบมีซอนลาตบนะครับตบนะครับซอนขีดทับก็คือตบแล้วก็ควบลาโดนะครับผมควบลาโด อืมจะนิ้วก้อยหรือว่านิ้วไหนก็ได้นะครับตามที่เราถนัดนะครับ นะครับ ช้าๆนะครับลามีโดเรมีซอนมีตบมีซอนลาตบนะครับ ตบก็คือไม่ให้มันออกเสียงครับออกก็นิดหนึ่งครับจะได้ยินนิดหนึ่งตบแล้วก็ตามด้วยลาโดนะครับลานิ้วชี้โดนิ้วก้อยครับ ก็กอไปนะครับตัวเอียงคือกอนะครับลามีโดเรมีซอนมีตบมีซอนลาตบเต้า นะครับอ่ะแล้วก็ตามด้วยอันนี้นะครับจะเปลี่ยนนิ้วนะครับ สายหนึ่งนิ้ว ไอ นะครับนิ้ว ไอ ก็คือนิ้วชี้นะครับแล้วก็ สายหนึ่งเหมือนกันนะครับนิ้ว เอ็ม ก็คือนิ้วกลางครับโดเรตัวนี้ก็ นะครับ นะครับคือแต้วตัวนี้นะครับผม นะในช่องนี้นะครับผมลืมขีดให้อ่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นใส่จังหวะดูนะครับหกสิบเหมือนเดิมนะครับ ไปนะครับผม อ่าแล้วก็ควบตัวเลนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า โอเคนะครับเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับเป็น แปดสิบนะครับผม ไปครับผม โอเคนะครับผมทีนี้ เราหกสิบนะครับแต่ว่าจะจะเล่นตั้งแต่วรรคที่สิบเจ็ดนะครับถึงยี่สิบสี่เลยนะครับผมไปพร้อมกันนะครับผม อ่าตามด้วยตัวเลนะครับ อ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่าอีกสักรอบนะครับผม โอเคนะครับผมอ่ะ ลองแปดสิบดูนะครับผม อ่าโอเคนะครับแปดสิบได้แล้ว สักหนึ่งร้อยดูนะครับผม อ่าอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผม
ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำการเล่นกีตาร์ลายพิณนะครับในลายแห่แบบที่หนึ่งนะครับ คีย์ G minor Ep ที่สองนะครับก็ลองฝึกตามให้คล่องนะครับลองฝึกใส่จังหวะนะครับจากช้าๆไปก่อนแล้วก็ค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ